วูโจวิช ชมแข้ง บีจี ปทุม หลังชนะ กำแพงเพชร 4-0 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ได้เปิดสนามทรูบีจี สเตเดียม และชนะกำแพงเพชร FC 4-0 ในศึกช้าง เอฟเอ คัพ 2025-26 รอบ 64 ทีมสุดท้าย ทำให้เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากในชุมนุมฟุตบอลไทย วลาดิเมียร์ วูโจวิช เจ้าหน้าที่ฝ่ายฝึกฝนของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ได้เผยความคิดเห็นว่า เกมวันนี้เรามีการโรเตชันนักเตะหลายราย ซึ่งในช่วงครึ่งแรกมีปัญหาในการเคลื่อนบอลและพาบอลไปข้างบนหรือล่างทำให้เราเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ในช่วงครึ่งหลังเราก็ปรับตัวได้ดีขึ้นในการเคลื่อนบอลและรับส่งบอลเพื่อพาไปสู่แดนสุดท้ายเราได้ทำได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น วูโจวิชยังเผยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ทุกคนคาดว่าจะต้องเก็บชัยชนะแน่นอนแต่ก็ยากในระดับหนึ่ง เพราะเป็นเกมที่ต้องเก็บชัยชนะให้ได้แน่นอน แต่เราก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ต้องยกเครดิตให้กับลูกทีมของเราในวันนี้ เขายังเผยความเสียดายต่อน้องๆนักเตะที่ไม่ได้เข้าร่วมเกมในช่วงนี้แต่ก็ได้โอกาสให้กับน้องๆทุกคน เช่นเจ้าเปาธีรภัทร ปรือทองซิกศิวกร พลสรรค์และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับเปาธีรภัทร ปรือทอง ผมได้ให้โอกาสไปแล้วในเกมก่อนหน้านี้ เมื่อเจอกับบุรีรัมย์ในช่วง 20 นาทีสุดท้าย เขาโชว์ฟอร์มได้ดีมาก แต่โอกาสลงเล่นก็ไม่มากเท่าไหร่ จะพยายามให้โอกาสมากกว่านี้ เพราะทุกคนทำงานดีในเกมวันนี้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท และความเข้มข้นในการฝึกซ้อมทุกวันผมก็ได้พูดกับนักเตะที่ลงเล่นในเกมวันนี้ว่า ต้องคิดเหมือนว่า เราเจอกับบุรีรัมย์หรือ เช่นอยุธยาและเกมที่เราโชว์ฟอร์มดีๆมาในช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมาทุกคนมีศักยภาพ และทำออกมาได้ดีมาก วูโจวิชกล่าว เมื่อถึงกับการเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปวูโจวิชกล่าวว่า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด จะลงเล่นในศึก BYD Lion Six League 1 โดยบุกไปเยือนชลบุรี FC ที่สนามชลบุรีไดกิน สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play เกมนี้เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากในชุมนุมฟุตบอลไทย เพราะเป็นเกมที่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ได้ชนะกำแพงเพชร FC โดยไม่มีการต่อต้านเป็นทางการแต่ก็ยังมีความสนใจมากๆจากผู้รักษาตำนานและผู้รักษาตำนานเก่าๆของทั้งสองทีมที่เชื่อว่ากำแพงเพชร FC จะสามารถชนะได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆในชุมนุมฟุตบอลไทย และนี่เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆจากผู้รักษาตำนานและผู้รักษาตำนานเก่าๆของทั้งสองทีมที่เชื่อว่ากำแพงเพชร FC จะสามารถชนะได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆในชุมนุมฟุตบอลไทย เกมนี้ยังเป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆจากผู้รักษาตำนานและผู้รักษาตำนานเก่าๆของทั้งสองทีมที่เชื่อว่ากำแพงเพชร FC จะสามารถชนะได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆในชุมนุมฟุตบอลไทย และนี่เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆจากผู้รักษาตำนานและผู้รักษาตำนานเก่าๆของทั้งสองทีมที่เชื่อว่ากำแพงเพชร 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 FC จะสามารถชนะได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่สร้างความสนใจมากๆในชุมนุมฟุตบอลไทย และนี่เป็นเกมที่สร้างความสนใจมาก